ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการว่องไว รับประกันความปลอดภัย 100% นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Double P Shop นะ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือต่างๆ อีกมากมายนะ สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยครับ ทาง Facebook Double P Shop บริการรับเติมเกมนะ หรือแอด Line ไปที่ @double P ได้เลยครับ จัดไปครับ Double P Shop จัดไป อ่ะสวัสดีครับอยู่ผมนะครับ NODRIGUEZ นะ เดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวมาลองจัดบ๊อบบี้ซาวตันมาเล่นเลยครับว่าตัวนี้แจ่มจริงหรือเปล่า เพราะว่าก็หลายๆคนกำลังลังเลว่าจะเลือกตัวไหนดีนะไปยืนกลางรุกหรือยังไงก็ตามแต่นะครับ ชาวตรงชาวตันเนตเวทนะ ก็เดี๋ยวมาจัดลองเลยแล้วกัน เพราะว่า แต้มหมดละ แต้มแรกนั้นไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะเศษตังหลังตู้ครับ6,200นะ จัดเลยครับ แต่ตัวนี้ถ้าเอาไปยืนริมเส้นอาจจะไม่เหมาะครับเพราะว่ามันไม่สามารถอัพสายฟ้าได้ความเร็วอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดแล้วก็ส่วนสูงด้วย ถ้า ความเร็วไม่มาส่วนสูงไม่มีก็จังหวะสับก็อาจจะไม่ได้พุ่ง แต่อาจจะสับได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ปี๊ดบาสต้นนะ แต่ต้องลองดูหน้างานอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับว่า แต่จริงมาเดี๋ยวเรา train ก่อน train ดู stat ก่อน กินก่อนกินกินเลย ขอจัดดูหน่อยครับ Sir Bobby Charlton นะครับนี่ครับ สองเท้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกเยอะสกิดนี่สองเท้ามาละ3-4ตัวเลยนะ เดี๋ยวมีริชาร์ดิซอนนี่สองเท้าก็น่าเล่นนะ เดี๋ยวปิโลอะไรอีกนะ เพชรในตมครับเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ริชาร์ดิซอนเพชรในตมอานายสนเจิ้นนะ แต่วันนี้เดี๋ยวมาดูชาลตันก่อนครับแต่เบื้องต้นส่วนสูงก็173นะ เตี้ยกว่าเดนเวทถึง4เซนเลยแล้วก็น้ำหนักก็พอๆกัน ส่วน speed ก็เดี๋ยวผมอัพก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมดู skill ก่อนนะ speed เดิมๆตรงนี้ยังไม่ได้อัพอะไรครับ speed ต้น143 134ครับเรื่องความคล่องตัวการเลี้ยงบอลตรงนี้ครับเยอะมากเลยครับ การเลี้ยง113เลยครับคุมบอล145ความว่องไวปฏิโอ้โหตรงนี้เยอะมากเลยนะ จบสกอร์ค่อนข้างที่จะขู่คมด้วยครับ140โอ้ย ส่งจบส่งการยิงการเลี้ยงบอลนี่เยอะหมดเลยครับ แต่ว่าเรื่องการเข้าปะทะความแข็งแกร่งอันนี้จะไม่มีอยู่แล้วเรื่องมันเน้นความคล่องตัวนะ ถ้าแบบนี้นะ น่าจะคล่องอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปมองที่เรื่องของ อัพยิง ถ้าอัพยิงเราจะบวกเรื่องตรงนี้แล้วเรื่องของเร่ง speed ต้นความว่องไววะ อัพเลี้ยงความว่องไวเลี้ยงลูก การส่งยืนตำแหน่ง ความว่องไว อัพยิงแล้วกัน ลองอัพยิงแล้วกันอัพยิงแล้วกัน ได้ speed ต้นมา10นะนี่นะครับอัพยิงครับ จะบวก10ตรง speed ต้นครับเรื่องการเลี้ยงบอลก็บวกมาแต่ดูว่ามันคล่องอยู่ละโอ้โหดูยิงด้วย speed ต้นด้วยนะ แต่เอามาเล่นตรงนี้อาจจะไม่จบนะ ผมว่าเล่นต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้หรือว่าเสียงสองนาโร่ตรงกลางว่ะเล่นนาโร่ดีกว่าเล่นน้องนาโร่ก่อนแล้วกันลองตรงกลางเลยแล้วกัน นะ นี่ครับสำหรับ ชาลตันนะลองตรงนี้ไปเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วเดี๋ยวมาดูหน้างานตรงนี้ครับสำหรับ Sir Bobby Charlton ครับในสนามเลยครับว่าโดดเด่นเฉิดฉายแค่ไหนครับ
A warm welcome and what a
ตรงนี้เกมเริ่ม ครับ
to watch football.
ชุดสีแดงเหมือนเดิมครับ
Guy Mowbray, joined by Susie.
เป็นนาโร่นะกลับมาเล่นนาโร่อีกครั้งครับผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับชาลตันมากกว่าไปริม
Position. Again from this man, Sue.
แน่ๆ ถ้าชาลตันออกไปริมเส้นผมว่าอาจจะเรื่องของ speed อาจจะ
The
วิ่งได้แต่ว่าอาจจะแบบยาวๆอาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับแต่ก็เลยจับมาเล่นตรงกลางตรงตำแหน่ง
Marco van Basten.
CM ตรงกลางไปเลยครับจังหวะของชาวตันครับเต็มเต็มเกมครับตรงนี้ครับ
Charlton. Now there could be a real
แล้วชาวตันคล้องมาซ้ายชาวตันคล้องมาขวาชาวตันโอ้โหดูยิงมีทรงมีความลงความแรงอยู่นะ
for them in the end.
<laughs> โอ้ยอีกแล้ว
Van Dijk.
เสียงแตกอีกแล้วไหวหรือเปล่ายันเกมปิดอีกแล้วจานมั่วจริงๆโม้จัดก็ซื้อมาลองให้เกมปิดเกมเปิดก็อยู่ที่พวกเองล่ะ ถ้าถูกใจก็ใช้ยาไม่ถูกใจก็ขายไปสิ แต่ตัวนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับมาแล้วที่ เวลา ตรงนี้คาวิชา ไหลออกมายังยึกยักรอชาวตันขยับอยู่ครับตรงนี้แล้วไหลมาที่เซอร์บิชาวตันแล้วมาแล้วพื้นความคล่องตัวมีอยู่แล้วคล่องอยู่แล้วนะนี่ครับดูความคล่องมันมีอยู่แล้วแล้วคล้องมาขวาแล้วดึงมาหลอกยังไม่ยิงดึงมาขวาแล้วหลอกมาซ้ายโอ้โห ยอม
Blow is delivered. 1-0.
นี่แหละครับอันนี้มันมีความคล่องตัวอยู่แล้วผมเลยไปอัพยิงนะเพิ่ม speed ต้นมา10หน่วย
Defender just can't
นี่ครับโอ้คล่องจัดจัด
Then there's still plenty to do. He's under all sorts
มันกลางรุกตัวใหญ่มันคล่องอยู่แล้วกลางรุกอะนี่ครับชาวตันของตำแหน่งกลางรุกครับความคล่องตัวสูงครับ
just about
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงช็อตนี้ถือว่าต้องให้เขานะแล้วบอลตรงนี้มาไหลเข้ากลางมาไม่ผ่านครับสกัดออกไปได้ครับ
Defensive worry.
นี่ครับไอ้แก่ครับลุงแก่โอ้โหภาพการ์ดอย่างสวยอย่างหล่อเลยครับโอ้โหทำไมไม่ทำโมเดลหล่อๆมาครับ EA อ่ะ น่าทำโมเดลตามการ์ดตามร่างนะหล่อๆเท่เลยโอ้โหพอเป็นโมเดลในสนามแก่งึกเลยครับ แล้วดูวิ่งอ่ะพอได้นะผมว่า เอ้ยโอเคอยู่
Is it a deserved lead?
กลางลุกที่อัพสายฟ้าไม่ได้ครับแต่ว่าผมว่าก็พอไปวัดไปวาอยู่ speed ครับ
I think they'll be the happy
ไม่ถึงขั้นแย่ครับ
so going in
อ้าวมีความเร็วด้วยนะครับเร็วได้นะ ครับ
a little bit more.
วิ่งได้นะครับไม่ได้แบบตื้อไปเลยครับ เอาเรื่องครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูวิ่งแบบ เดี๋ยวหาช็อตวิ่งสวยๆเจ๋งๆสักรอบนึงครับ ตรงนี้บอลอยู่ที่ยูเซวิโอไหลออกมาที่เกเรตเบลปั่นสายหูไม่ผ่านครับอังเดโอนาน่า เมื่อคืนแมนยูก็เข้ารอบไปอย่างดุเดือดนะครับ แต่ตรงนี้โอนาน่าคว้าไว้ได้แล้วจบครึ่งแรกเลยครับ
Disappointing corner. And that'll do it.
โอนาน่า
The first 45 minutes.
ซื้อมาได้ยังไง ครับเริ่มเกมครึ่งหลังครับตรงนี้ครับยอนคลัฟไปที่โมดริช
45.
เดี๋ยวเราจะต้องดูสเต็ปการวิ่งนะ ความคล่องตัวมี
Search of the equaliser.
จบสกอร์เฉียบ แต่ต้องดูสเต็ปการวิ่งนะ
It won't now.
แต่ผมว่าเป็นกลางรุกอะขยับสวยนะเนี่ยผมยังไม่ได้เนี่ยเริ่มขยับเริ่มขยับเดินเดินแล้วเดินแล้วรอบอลรอบอล
Charlton.
ตรงนี้ชาวตัน เลนมาก่อนหนึ่งครับไหลออกมาที่โรดี้แล้วช่องนี้ชาวตันขยับให้ครับ เพราะส่งลากลงครับมันเลยขยับครับ <laughs> แล้วเซอร์บ๊อบบี้ชาวตันหลอกแล้วสวยมากแล้วคล้องเลนหนึ่งเลนสองไม่ผ่านครับ
Cleared away from goal.
ตรงนี้เก็บได้ยังขึงอยู่ครับ เตโอให้มาที่
Kvaratskhelia.
นี่ครับโอ้โหชาวตันยืนห้อยอยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ครับชาวตันครับโอ้โหนี่ครับถือว่าดีนะครับ
A superb
ยืนสูงไว้เลยครับไม่ลงมาครับเพราะว่าเกมกำลังเล่นเกมรุกครับอยู่ในตำแหน่งที่หา possession ในการจบสกอร์ได้สวยครับ
As the ball gets
เอาครับถือว่าเฟี้ยวครับชาวตันตัวนี้ครับกลางรุกตอบโจทย์อยู่ครับ โอ้โหเอาเรื่องว่ะชาวตันว่ะยืนตำแหน่งการจบสกอร์ดีด้วยครับ ตรงนี้มาแล้วชาวตันแล้วดูครับนี่ speed โชว์แล้วชาวตันนี่ครับผมจะวิ่งให้ดูครับนี่ยึกยักมาแล้วไปแล้วครับชาวตันโอ้โหแล้วดูไม่ไปโอ้โหไปแล้วโอ้โหชาวตันชาวตันบ๊อบบี้โอ้โหนี่ครับวิ่งได้นะครับ
To complete a terrific.
ไอ้วิ่งได้นะดูดิ ลุงครับลุงชาวครับ
Off we go once more at 3-0.
โอ้ยถือว่าเฟี้ยวครับเอาจริงกลางรุกไม่ได้มันอัพใส่ฟ้าไม่ได้นะอย่าลืมครับแต่ว่า speed ไปวัดไปวาได้ครับโอ้โหกลางรุกที่วิ่งได้นิดหน่อยครับตรงนี้ครับโอ้โหถือว่าสวยจัดเลยครับ
Challenge. He stopped us.
แจ่มจริงครับตัวนี้โอ้โหอวยอีกแล้วหาว่าอวยอีกแล้วโอ้แต่ของดีจริง
Charlton.
ปลอบใจกันไปครับดอกนี้ครับโอ้โหชาวตัน
Oh, that's been
เก่งจริงว่ะเฮ้ย
smartly.
เอาอีกแล้ว ของดีมาอีกแล้วโอ้โหอย่างนี้เลือกไม่ถูกแต่ว่า
Pavel
ถ้าริมเส้นผมก็ยังมองว่าเน็ตเวดนะ แต่ถ้าตรงกลางถือว่าจังหวะฉาบฉวย
Michael Olise.
ชาวตันถือว่าแจ่มแมวแจวเรือนครับ จังหวะฉาบฉวยจังหวะสอดจังหวะการยืนตำแหน่งในการถ้าเน็ตเวดไปยืนตรงกลางผมว่าบางจังหวะแกจะไปแบบ อาจจะไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดที่ลูกสองนะลูกสองอ่ะลูกสองแบบไปยืนรอเลยเพราะว่าเกมมันยังได้เล่นเกมรุกอยู่ว่าเล่นเกมรุกอยู่มันก็ยืนปักหลักอยู่แถวแดนหน้าเลยถ้าเน็ตเวดผมว่าอาจจะลงไปช่วยเกมรับนะจังหวะนั้นอ่ะ อาจจะตอบโจทย์ตรงกลางนะใครเล่นเซียมตรงกลางต้นไม้ผมว่าชาวตันโอเคเน็ตเวดก็ อาจจะออกไปเน้นริมเส้นสีสองได้อยู่นะครับ
To an end with the home
ไอ้เล่นดีเล่นดีเลือกตรงตำแหน่งเลยกลางรุกชาวตัน
That was a dominant
ไปอีกซ้ายเน็ตเวด
They just
ไม่ต้องแย่งกันแลกสองตัวเลยจบ
created lots of opportunities and some good finishes too.
แต่ก็
Easy.
เดี๋ยวไปดู อีกเกมแล้วกัน แบบบ๊อบบี้ชาวตันนะ ก็ถือว่าเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะเล่นเล่นแล้วเฟี้ยวเลย
On a lovely
สงสัยต้องกลับมาเล่นนาโร่อีกแล้วมั้ง
here for commentary with
พอชาวตันมายืนกลางรุก
everything is set up nicely to give us a really good Match. Sue, what can we expect from the game then?
นี่ครับโอ้โหเชอชาตันเหมือนกันครับ
Loud in here, isn't it?
แผนเดียวกันด้วยครับลุงครับโหดูครับหัวงอกมาเลยครับโอ้โหในสนามหัวงอกกึก
This one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and block out
เลยครับ ตรงนี้ เกมเริ่มครับเซอร์วิชาตัน ก็ถือว่าฟิลขยับฟิลบังคับก็ดูดีแล้วหลังๆก็ตัวเล็กๆมันดูดีขึ้นว่ะ แต่ก่อนตัวเล็กๆจังหวะสปีดมันจะดูหนืดดูอะไรนะแต่นี้ดูแบบ อัปเดตขึ้นมาปะพอ speed มันเยอะปะ แต่ว่าชาตันตรงนี้เนี่ยแล้วยิงลูกสูตรโอ้โหเหมือนติดยิงแปรหน้าเท้าแต่ติดก้อยๆนะเมื่อกี้ไซก้อยปะไอ้ไซป้อยปะ นี่ครับไปกลางลุกวิ่งประมาณวิ่งอะไร140ป่ะต้นคลิปที่เราดู <laughs> จำไม่ได้ แต่ดูวิ่งได้อะวิ่งได้อะอาจจะไม่ได้แบบตอกเติกยาวอะไรแบบสไตล์ส่วนสูงเยอะแต่ดูวิ่งได้อะเนี่ยพอได้นะ พอได้นะ โอเคอยู่สำหรับไม่ได้มีสายฟ้า ดูไปได้อยู่จังหวะเผื่อเกมทรงเกมสวนโอเคอยู่ครับ นี่ครับเรามาแล้วเนเวตไหลออกมาที่ประเทศไหลคือมาที่ชาวตัดโอ้โหย้อนหลังครับตรงนี้ครับจะโดนย้อนหรือเปล่าครับ แหมมันยืนมันไม่ได้มาลงแบบไม่ได้ลงไปช่วยเกมรับอะไรเลยครับมันก็ยืนพร้อมที่จะเล่นเกมลุกตลอด ถือว่าดีตรงนี้ถือว่าชอบอยู่ครับสำหรับกลางลุกตัวนี้บางตัวกลางลุกแบบบรูโน่อะไรเงี้ยสูงสูงเงี้ย ไปเล่นเกมรับแล้วพอเราจะเล่นเกมลุกก็เหลือหน้าอีก2ตัวที่ใครเล่นนาโร่เงี้ยมันก็ ตัวเลือกก็น้อยในการจ่ายแต่ชาตันดูยืนในตำแหน่งที่ตำแหน่งของเขาอ่ะ ไม่ต้องมาช่วยเกมรับอะไร ยืนในตำแหน่งของเขาครับ นี่ครับนี่แบมือขอบอลแล้วครับนี่ยังไม่ได้สั่งนะครับชาวตันว่าขยับนะฮะปะนี่ผมยังไม่ได้สั่งนะยังไม่ได้กดส่งแล้วลงยังไม่ได้สั่งครับชาวตันมาแล้วเนี่ยจังหวะวิ่งมาทำทางตามช่องนะ โอเคนะขยับทำให้ทำทางให้อยู่นะ นี่ความคล่องแกมีอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ผ่านครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วมาก จังหวะวิ่งผมว่าแต่ก็ถือว่าวิ่งได้ระดับหนึ่ง นี่ครับมาแล้วคล้องมาเร็วๆแล้วชาวตันคล้องมาจานไม่ได้ครับ ถือว่าโอเคสวยอยู่แจ่มเก่งอะ เก่งอะ นี่ต้องเปิดใจเล่นนักเตะตัวเล็กๆแล้ว ดูดีขึ้นแล้ว ดูวงดูวิ่งแล้ว ถือว่าดีถือว่าดีชาวตันตรงนี้ จะจบครึ่งแรกแบบนี้หรือเปล่าครับไหลมาที่ชาวตัน ชาวตันไปแล้วครับชาวตันไหลมาที่บาเทนแล้วบาเทนตอกมาแล้วจะคืนชาวตันอยู่บ้าแล้วชาวตันอยู่ไหนชาวตัน จะปั้นอย่างเดียวเลย แต่ว่า ก็ใช้แต้มเยอะอยู่นะ 1,250
Game with the sides all square.
โอ้น่าเล่นเยอะว่ะถ้าเลือกกลางรุกตอนนั้นก็มีซีดานเสรีดานเป็น CM ถ้าเลือกกลางรุกตรงตำแหน่งผมว่าก็ต้องตัวนี้แหละ
From this.
ผมว่าถ้าตรงตำแหน่งตรงกลางผมว่าดูดีกว่าเนตเวดนะเอาจริงๆ เพราะว่าด้วยเรื่องของที่ผมบอกเนตเวดก็คือคลิปก่อนมันจะไปช่วยเกมรับ ด้วย พอช่วยเกมรับแล้วก็จังหวะเนี่ยมัน เนี่ยการยืนตำแหน่งของชาวตันเนี่ยชอบอย่างเงี้ยแหละครับมันคือมันอยู่ในพื้นที่ของเขาอะครับมันไม่ได้ไปออกจากพื้นที่
Well, if you watch this again, it's all about the run.
กลางรุกตรงเนี้ย เห็นปะ มันรับบอลแล้วมันก็พลิกยิงซ้ายขวาได้เลยเพราะมันเท้าห้ามันช็อต
Take anything away from his superb individual
เด็ดเท้าห้านี่มันดีอยู่ละ แล้วมันก็พร้อมที่จะรับบอลแล้วเล่นเลยครับอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของเขาครับบางตัวเป็นกลางรุกแต่ก็ไปเล่นตำแหน่งอื่นมั่วซั่วเห็นปะเนี่ยขยับอีกแล้วเห็นปะเนี่ยสังเกตชาวต้านขยับทำทางให้ตลอดเห็นปะเนี่ยช็อตเนี่ยเห็นปะชัดเลยครับเนี่ยขยับให้เลยครับเนี่ยแล้วก้อยๆครับ
And of course it's in. It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
Kicks off again with the score 3-1.
ถือว่าสวยครับแจ่มแมวแจวเรือจริงครับ
Alessandro Del Piero.
แล้วลืมพูดเรื่องเมื่อกี้ไม่ได้เปิด skill แฝงให้ดูเลยนะ
Charlton.
นี่นะ skill แฝงมันก็จะมีพวกมียิงไซก้อยแม่มี playmaker มีส่งไกลมียิงไกลนะถึงว่ายิงคมนะแล้วก็มีไม่ก็มีกระติดไซก้อยด้วย ก็ work rate ก็สูงกลางก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยถึงว่ามัน แต่ work rate ในเวทก็สูงกลางนะแต่ว่าผมว่ามันลงเยอะกว่านี้หน่อยบางจังหวะมันลงไปช่วยเกมรับซะเยอะครับน่าจะ feel เหมือนตัวจริงนะแต่ว่าชาวต้านผมว่านั่นแหละอย่างที่เห็นนะคือ
Possession well.
จังหวะทำทางหรือจังหวะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอ่ะดูดีกว่าครับสำหรับตรงกลางนะ ผมว่าถ้าเลือกเล่นCM กลางรุกตรงกลาง CM กลางรุกตรงกลางก็ต้องชาวต้านแหละ เนี่ยดูมันเนี่ยมันดูมันอยู่ในพื้นที่ครับเนี่ยชาวต้านครับสวยๆครับ หมดแรงแล้วก็ยังสวยนะแจมตัวนี้ ก็
Here we can see it again, and he
เสียได้โอ้โหถ้ามัน
easily finish than that.
เป็นมันไม่เป็น ST อยู่แล้ว ST
Never any doubt that he
ถ้ามันอัพสายฟ้ากลางรุกอัพสายฟ้าได้แบบกิจก่อนหน้าเนี่ยกิจนีออนปะ น่าจะหัวกว่านี้เยอะนะ ก็ไปสักโอ้โหตัวนี้ดีว่ะถือว่ากลางรุกถือว่าเจ็บ 9.5 แล้วกันเหมือนเดิม
That attack will
<laughs> สำหรับเซอร์บ๊อบบี้ชาวตันนะ ก็เสียดายตรงที่
Kvaratskhelia.
แต่มันเป็นกลางรุกแหละเราก็ไม่ได้ไปต้องเอาไปวิ่งอะไรมากมายก็พอวิ่งได้อย่างที่ผมทำให้ดูครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่มันสองเท้าพลิกเร็วยิงคมครับแค่นี้ก็พอแล้วกลางรุกเติมเกมสวยนะอ่ะ
Result.
ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับครับ